เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวไทยอสมทขอเสนอรายงานพิเศษ สิบ สุขในใจราษฎร์ วันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายตอนพระจักราวตารสืบสานงานศิลป์แผ่นดินสยาม
เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปฤษฎาง และจะร้องเคียงข้าง ตลอดไป
ความวิจิตรการตาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ผู้คนกล่าวขานถึงทุกครั้งที่ได้ไปชมแสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงมุ่งหมายไม่เพียงแค่ให้เกิดการอนุรักษ์ฟื้นฟูเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งเสริมและปลูกฝังงานศิลป์หลายแขนงอันเกี่ยวเนื่องกับการแสดงโขนมรดกล้ำค่าของชาติไทยซึ่งเห็นเป็นที่ประจักษ์เกิดความนิยมทั้งต่อคนไทยและต่างชาติจนได้รับการประกาศยกย่องจากยูเนสโกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าโขนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ พระจักราวตารชื่อตอนของโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดขึ้นในปีนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ้างอิงจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เป็นตอนที่แสดงกฤษฎาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระราม โอรสของท้าวทศรถ กษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา เพื่อปราบฝ่ายอธรรม เปรียบประดุจพระราชวงศ์จักรีที่ผดุงความสุขความสงบให้กับพสกนิกรไทยตลอดมา การผูกเรื่องเริ่มที่พระอินทร์และเหล่าเทพนิกรพากันไปอัญเชิญพระนารายณ์ขณะประทับอยู่บนบัลลังก์อนันตนาคราชพร้อมพระลักษมีพระชายาให้เสด็จลงมาปราบยุคเข็น พระนารายณ์จุติลงมาเป็นพระราม และพระลักษมีเป็นนางสีดา จากนั้นดำเนินเรื่องเป็นลำดับ ตั้งแต่ทศกัณฐ์สั่งให้มารีศแปลงกายเป็นกวางทอง เข้าไปล่อลวงพระรามให้ตามกวาง แล้วลักพาตัวนางสีดาขึ้นราชรถเหาะไปยังกรุงลงกา เป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างกองทัพพระรามและทศกัณฐ์ พระรามได้รับชัยชนะ และจัดงานเฉลิมฉลองเมื่อกลับสู่กรุงอโยธยา การดำเนินเรื่องกระชับผสมผสานเทคนิคพิเศษ แสงเสียง และการเหาะเหินกลางเวหา แต่ยังคงไว้ซึ่งความประณีตของศิลปะชั้นสูงที่งดงาม ทั้งบทร้อง ศิลปะการแสดง การร่ายรำ การพากย์เสียง ดนตรีประกอบ เครื่องแต่งกาย การแต่งหน้า และฉากต่างๆ ซึ่งเบื้องหลังคือการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญ และบรมครูสาขาต่างๆ มาร่วมถ่ายทอด ฝึกซ้อมให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่หลายร้อยชีวิต ที่มีความตั้งใจฝึกฝน และภาคภูมิใจกับบทบาทที่ได้รับ จนทำให้การแสดงเป็นที่ตรึงใจของผู้ชม
โขนเราเนี่ยได้รับการยกย่องมากนะฮะเยาวชนก็สนใจมากขึ้นเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งเราต้องต้องกล่าวถึงว่าในเมื่อของสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะฮะก็ยังยกย่องนะฮะก็เป็นกระแสหนึ่งที่ที่เยาวชนต่างๆที่ได้เห็นตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังยังเห็นความสำคัญ
การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขนทุกครั้ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นการส่งเสริมให้โขน งานศิลป์ชั้นสูง อันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทย ให้คงอยู่ต่อไป ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ว่า ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน และเพื่อให้เหล่าพสกนิกรร่วมสนองพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอด ศิลปะวัฒนธรรมนี้ สืบไป